เราจะไปไหนคะน้อง Prim
1 2 3นะ จะไปเยี่ยมโมโมทาโร่ค่ะ
ดีใจไหม ดีใจไหมคะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เจอหมาของตนเองค่ะตื่นเต้นมากค่ะที่ลาดกระบังค่ะอยู่ไกลจากบ้านเรามาก
อ๋อที่ฟาร์มเขาที่ลาดกระบัง
ดีใจไหมคะเด็กจิ๋ว
ดีใจค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้เขาน้ำตาซึมเลยนะเขาดีใจจะได้เจอโมโม่
ถ้าเกิดหนูของจริงหนูเมื่อกี้ไหลแค่ข้างเดียวปุ๊บมาหยดเดียวใช่ไหม เมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดเจอตัวจริงๆอาจจะว้าวว้าวว้าวแบบนี้เลย
เหรอ ตอนนี้เราดูเขาได้อย่างเดียวจับไม่ได้หนูรู้ใช่ไหมคะเขายังเล็กอยู่อายุแค่20
รู้ค่ะ
วันเอง
เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเขายั่
ใช
งหาจำแม่ไม่ได้
กินนมแม่อยู่เลยโอเคค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านสุภวรรณภูมิแล้วนะคะ ใช่ไหม
เข้ามาในซอยแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
เลี้ยวขวานี่ป๊าป๊าเห็นไหมไม่ได้ดูทาง อ้าว อ๋อ turn right turn right turn right
16ไหม
ไหนดูซิบ้านเลขที่ไหนอันไหนอันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เขาเปิดรั้วไว้เนี่ย
115
ใช่ไหม
ใช่หนึ่งอันนี้116
ไหนคะ
อันนี้แหละหลังนี้แหละหลังนี้จะจอดตรงไหนดีอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่หนูอะ
อันนี้ครับโมโมทาโร่ครับ
ว้าย
แอบไปแอบเลยอุ้ยนี่เขาโตแล้วเลยอะ
น่ารักจังเลยอะอย่าจับนะลูกยังจับไม่ได้ลูก
โมโมทาโร่ครับ
น่ารักไหมลูก
โมโม่ น่ารัก
อันนี้ตัวที่โตสุดเลยใช่ไหมคะเห็นมันจะมีตัวน้ำหนักเลยมันเลยยืดหน้า
ถ่ายรูปได้ไหมคะถ่ายได้โอเคโอเค
ถ่ายรูปได้หมดเลยครับครับวิดีโอหรือว่ายังไงก็ได้ครับ
ไอพี่
อืม
จับขนได้นะครับห้ามเลียอย่างเดียว
มาตรงนี้
อ๋อห้ามเขาเลียมือรูปได้ใช่ไหมครับ
ห้ามเลียมือ
อ๋อ
ลูบได้ครับลูบขนได้แต่ห้ามเลียมือ
อ๋อจิ๋วรูปได้ค่ะ
ครับ
น้องพิม
เพราะมันยังไม่วัคซีนครับจับได้ครับจับได้ขนมันจะนุ่ม
เบาๆนะลูกเบาๆเบาๆ เอาไว้มันอยู่ด้วยกันนะลูก น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ตัวเมียครับตัวเมีย
เรียกโมโมทาโร่
เขาตั้งไว้
ของหนูชื่อปอเปียะค่ะ
อ๋อน่ากินนะ
โอ้ยน่ารักหนึ่งสอง
แต่เมื่อกี้อันนี้ดู alert กว่านะคะ
อ่อนกว่าวันหนึ่งครับอันนี้เพิ่งออกมา
หนึ่งสองเอ้ ย
จากแม่
อ๋อคนละข้อกันใช่ไหมครับอัน
อ๋อก็เลย
คนละข้อกันคนละข้อกันครับ
นี้ของ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้เขาเพิ่งกินนมมาก็เลยคึกคืน
อันนั้นเขา
เบบีเดิน
รอจะกินนมแล้ว
อ๋อ
นุ่มไหมคะเด็กจิ๋ว
ตื่นเต้นมาก ฮะ
คือของเราตัวเล็กไม่ใช่ว่าไม่แข็งแรงนะครับของผมเนี่ย
โอ้ ยโมโม่ลูก
ทุกตัวเนี่ยการันตีว่าแข็งแรงทุกตัว
โอ้ยหนูตัวเล็กอย่าให้เขาอย่าไปโดนหน้าเขาลูกอย่า
เพราะว่าส่วนใหญ่ทางลูกค้า
ตรงหลังนะอย่าให้เขาเลียมือ
ค่ะ
จะระแวงว่าตัวเล็กมากมัน
เขายังไม่ได้ให้รับวัคซีน
จะเลี้ยงลำบากมันจะอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ฝากน้องโมโมทาโร่ด้วยนะลูก มีบุญนะลูกมีเจ้าของน่ารักอย่างนี้
อยู่กับพี่ Prim แล้วนะ
เดี๋ยวโม่จะไปอยู่กับพี่ Prim แล้ว
อยู่นี่นะครับ
เฮ้ยโม่หันหน้ามาหันหน้ามาหน่อย โมเอ้ยมากวนหนูแล้วลูก โอ้
อืม
เนาะพอแล้วลูก ไปกวนโม่เขาเยอะ โม่อยากไปที่บ้านกับเราเดี๋ยวเขาเลียมือไม่เอา
ไปพอนะจิ๋วนะลูกนะ
ไป bye bye โม่อ่ะให้โม่นอน
ยังไม่อยากไปไป
โมโม่นอนนะ
ต้องไปแล้วลูกนะ
อยากยังเยี่ยมเขาอยู่
เออพอแล้วพอแล้ว
ดูหน้าเขาตื่นละเขาตื่นละ อืมจับจับจับ
จับได้แต่อย่าอุ้มอย่าปล่อยนะคะเดี๋ยวน้องเขาตาย
อย่าอุ้มเลยอย่าอุ้มเลยเดี๋ยวยังอุ้มไม่เป็น
เอออุ้มไม่เป็น เฮ้ยตัวเล็กเป็นเพราะนี่เขาตัวเล็กอยู่
ใช่ตัวนี้ลูกค้าแย่งกันมากผมบอก
นี่ขอบคุณคุณน้าที่ไป
เกรงใจด้วยไปแล้ว
ขอบคุณคุณน้าด้วยค่ะเด็กจิ๋วฮะไปนะ
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ไปเลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ไปเลี้ยงเราไปศึกษาวิธี
ไป
อืม
การเลี้ยง
อ่ะเอาไปอ่าน
ขอบคุณ ขอบคุณนายกด้วยค่ะ
ไปให้คุณแม่อ่าน
เดี๋ยวต้องไปเอาที่ปั๊มในรถมากันลืมเลย
อืมบ๊ายบาย ได้ครับ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย